ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยของวันที่ สิบสี่ นะคะ สถิติเมื่อวานไม่ดีเลยค่ะทุกท่าน อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือหลุดหมดทุกฮานอยเลยค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แนวทางนะคะ มัดรวมสามนอยที่มีให้นะคะ ก็จะมี ถ้าสายวิ่งรูทนะคะ ก็จะเป็นรูทเจ็ดแล้วก็รูทหนึ่งค่ะ ตัวเน้นนะคะ เน้นเจ็ดนะคะทุกท่าน ค่ะ เน้นเจ็ดค่ะ ก็คือสายวิ่งรูทก็เลือกตัวหนึ่งไปวิ่งเป็นรูทนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่าทางเจนิจะเน้นให้ก็คือเน้นเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเจาะของหลักเจ็ดนะคะ ที่มีให้ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดค่ะ อ่า อันนี้หลักเจ็ดนะคะ ส่วนหลักหนึ่งนะคะ ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้าค่ะ มีห้าตัวนะคะ รอบนี้เจาะให้ ไม่มากเท่าไหร่ค่ะทุกท่าน ค่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบนะคะ เพราะว่าทางช่องทางเจนี่เจาะให้ก็จะมีตัวเด่นๆประมาณนี้ค่ะ ก็คือเดี๋ยว อนาคตนะคะ อาจจะมีคลิปฮานอยแยกแบบของใครของมันนะคะ ก็คือทั้งสามนอยจะแยกว่า นอยพิเศษ อ่า เม็ดเดียวตัวไหน นอยปกติเม็ดเดียวตัวไหนนะคะ วิ่งรูทยังไง อันนี้น่าจะชัดเจนกว่า เพราะว่าถ้ามัดรวมอย่างเงี้ยให้สองตัวก็ถือว่าเลขเข้ายากอยู่นะคะทุกท่าน เพราะว่าสถิติมันมันต้องเฉลี่ยกันทีนี้พอเรามาคัดให้สองตัวเน้นๆอย่างเงี้ย บางทีนอยปกติหรือว่านอยพิเศษอาจจะหลุดได้สลับกันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทางช่องนะคะ เจนิสจะลงให้นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ ก็คือว่าจะแยกให้ค่ะว่าชุดมัดรวมคือตัวไหนบ้างเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ชุดแยกสำหรับปกติพิเศษหรือ VIP ควรเน้นตัวไหนนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะว่า อ่า สถิติทางตัวเลข จะเป็นยังไงนะคะสำหรับ นักเสี่ยงโชคทุกท่าน อันนี้สำหรับของเมื่อวานที่ สิบสาม ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ พากัน <laughs> ล้มละลายหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วัน อ่า ของวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็เน้นเจ็ดนะคะ ทุกท่านสายวิ่งและรูทนะคะ ทั้งสามหน่วยนะคะ สามารถเลือกจับได้นะคะ ว่าจะเน้นเจ็ดหรือหนึ่งนะคะ แต่ว่าทางเจนิสเน้นให้คือเจ็ดนะคะ ค่ะสำหรับของวันที่ สิบสี่ มีประมาณนี้ค่ะแนวทาง ไงก็ฝากทุกท่าน กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่สำหรับคนเก่าก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนถึงคลิปนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ